นี่นะครับผู้ใหญ่เปียนะครับ ผู้ใหญ่เปียขอคุยหน่อยได้ไหมครับ <laughs> วันนี้เป็นงานอะไรครับ
งานทำบุญ100 วันครับ
บุญ100 วัน หลังจากวันนี้เสร็จแล้วมีคิวที่ไหนต่อไหมครับ
โอ้คิวลอยกระทงครับ
เราก็โทงเลยฮะ
วัดห้วยชินซี่
อันนั้นจะลงกี่ดอกครับผม
เนี่ยครับ96 ดอกเนี่ย100 ดอก
96 ดอก กี่นิ้วอะครับ ที่ใช้อยู่
124ครับ
24ทั้งหมด
24ทั้งหมด
อ๋อแล้วก็พวกปักฮอนนี่ก็จะเป็น
ห้อง
เน็กซอน
เน็กซอนทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย
ต้องโล่
ครับ
ครับ
ลองไปกี่รอบแล้วครับ
มาสองรอบแล้วครับผู้ใหญ่บ้านมารอบหนึ่งแล้วก็
มา 2 รอบแล้ว <laughs> แล้วอย่างนี้จะได้เปิดยาวๆมั้งไหม
ไม่แน่ผมว่าน่าจะไม่ได้สู้แถวเมืองกาญจำธรรมกาไม่ได้ครับแต่แถวธรรมกาบ้านผมดีกว่า
ขนาดแถวนี้ก็ยังแบบ
ป่านะ
เป็นป่าก็ยังเปิดไม่ได้อยู่นะ
เปิดไม่ได้ มันอยู่ที่พื้นที่มากกว่าครับ
ครับ ก่อนที่จะโควิดหนักๆเนี่ยครับผู้ใหญ่เปียนี่ ทิ้งงานไปกี่งานแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ฮะ
ไม่ได้ทิ้งนะครับไม่มีเลย
ไม่มีเลย
2 ปี
<laughs>
2 ปีไม่ตัวเลย2 ปี
2 ปี
2 ปี
โอ้โห
2 ปีไม่มีเลย
เห็นว่าจะมีงานหันชน
มีหั่นชน
มีไหมฮะ
กับชอวันที่1 ธันวาครับที่
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
มีวันที่1 ธันวาที่ วัดนางแก้ว ตรงกันข้ามกับวัดนางแก้วครับ
แล้วต่อไปนี่ของผู้ใหญ่เปียนี่จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างไหมฮะ
ก็น่าจะมี power ครับ power ตัวใหม่
power ตัวใหม่วันนี้ได้เอามาลงไหมฮะ
ไม่ได้มาครับ
เป็น
แอบไว้ก่อน
คือยังบอกไม่ได้
แอบไว้ก่อนครับ
คือยังไงมันจะรุนแรงกว่าเดิมหรือว่าไง
ไม่รู้ต้องตามชมครับตามฟัง
คือปิดมิดชิดว่างั้นไม่บอก
ครับ
<laughs> ไม่บอก
ครับ
วันนี้จะฉายหนังกี่โมงอะครับ
แล้วแต่เจ้าภาพครับ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่
ก็คงไม่เกินทุ่มหนึ่ง
ครับ ทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับครับครับ
คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับ
ถ้าเจ้าภาพด้วยครับ
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวไม่อยากไปรบกวนเขา <laughs> ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะตอนนี้ครับก็ FC ก็มากันเยอะนะครับ กะว่าจะมาฟังเพลงนะครับแต่ก็ ยังเปิดไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพามาดูเครื่องเสียงกันก่อนนะฮะ พามาดูดอกลำโพงนะครับท่านผู้ชม วันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 96 ดอกนะครับ อุปกรณ์อะไรก็เสร็จหมดแล้วนะครับรอเปิดอย่างเดียว ว่ากะว่าจะถ่ายบรรยากาศการทำงานทีมงานให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็เสร็จหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรละ เหลือแต่ทีมงานนั่งเล่นเล่นกันนะครับ อันนี้ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับ พี่หนึ่งฤทัยได้ดูคลิปของตัวเองหรือยัง ปาเข้าไป 6-7 แสนแล้วมั้ง
6-7 แสนแล้วนะ ครับ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวนี้
ก็เงียบเลยครับ เจอโควิดเข้าไปชุดนี้
โดนยกเลิกงานเยอะไหม
ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยครับ
ของพี่นี่ไม่ได้ลงกี่เดือนละ
ตั้งแต่เมษาครับ หลังเมษา
เมษาของปีนี้เนาะ
ครับ ของปีนี้
อ๋ออันนี้ก็คือมาช่วยผู้ใหญ่เปีย
ก็หลายเดือน ครับ
นี่แหละครับทีมงานนะครับ แล้วมีเจ้าภาพ ติดต่อมามั่งหรือยังตอนนี้
ของผมเองยังไม่มีครับ มีก็มีแต่งานที่จะไปช่วยกับทางผู้ใหญ่
ก็เหมือนกับเอา อุปกรณ์มาสนับสนุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ทีมงานฮะของวันนี้
วันนี้ทั้งหมด3ครับ3ทีมงาน
มีของอะไรบ้างครับ
มีของชาญชัยแล้วก็มีของผมเป็นฤทัยแล้วก็สมบัติ
สมบัตินะครับ
ครับ
นั่นนะครับ เจ้าของสมบัตินะครับ
นี่เลย
<laughs> นั่งมอง เป็นยังไงทีมงานสมบัติเป็นยังไงมั่งตอนนี้
เงียบเหงา
<laughs> คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
เงียบเหงาเลยยาว
เงียบเหงาเลย แล้วกิจการเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้ที่บ้าน
โอ้ ช่วงนี้หยุดยาวแบบหน้าฝน
หยุดยาวหน้าฝน
ฝนตก
เหมือนกันหมดนะครับทีมงานนะ
ไม่กันหมด
ดีใจไหมฮะมีงานอย่างนี้ออกมาสักครั้งหนึ่ง
ดีใจไหมก็ได้เจอแบบนี้
<laughs> นานๆได้เจอ
นานๆจะได้เจอ
แฟนคลับ <laughs> ครับ
นะ ดูแฟนคลับนะครับท่านผู้ชมผมพาให้ดูนะครับโน่นมารอกันเต็มเลยครับแต่เปิดไม่ได้ครับ
ก็จะอย่างว่าเดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวให้ทางเจ้าภาพเขาได้เคลียร์กับทาง
เจ้าที่
เจ้าหน้าที่ก่อน
ก็คงได้ลองอีกสักหน่อยเนาะ
ก็คงได้อีกสักชุดเนี่ยครับ
คนก็ยังโทรมาถามทางเรื่อยๆนะ
<laughs>
ยังมาไม่ถึงครับไล่คนไล่เจ้า
ดูนะครับท่านผู้ชม FC มารอกันเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทางเจ้าภาพเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์เจ้าหน้าที่ก่อนนะ
โอ้เสียลมเลยอะ
ของพี่หนึ่งฤทัยเนี่ยมีอะไรแปลกใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจบ้างไหมหลังจากที่จะหมดโควิดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีครับ ครับแต่ว่า ก็อาจจะมีแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ถ้ายังมีงานได้ก็ ปีหน้าน่าจะได้เจอ อะไรอุปกรณ์ใหม่ๆอีก
เมื่อกี้ลองแซะผู้ใหญ่เปียดูเห็นบอกว่าจะมีpower ตัวใหม่มาแต่แกอุบไว้ก่อน
ใช่ครับ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้น
น่าจะเป็นฤดูกาลหน้า
<laughs>
หนักกว่าเดิมไหมฮะวัตต์สูงกว่าเดิมไหม
ก็วัดสูงกว่าเดิมครับ
โอ้โห แล้วคนจะฟังได้ไหมล่ะเนี่ย แค่นี้ก็เหลือๆแล้ว
<laughs> ก็เราต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วย <laughs> ต้องมีเครนต้องมีอะไรช่วยครับเพราะว่าอุปกรณ์มันหนักขึ้นทุกอย่าง
ครับ มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
คนก็ต้องเยอะขึ้น
คนก็อาจจะเท่าเดิมแต่เราต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยเป็นพวกเครนพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หมดนี่หมด
แล้วหนังมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมตอนนี้
หนังมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมก็มีครับหนังใหม่ก็มีมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังมีเข้ามาให้ได้เลือกกัน แต่ก็ยังว่าแหละครับก็ยังกระแสโควิดก็ยัง <laughs> ทำให้ผลกระทบการหนังมันก็ซบเซาลง
มีอะไรจะฝากทางรัฐอะไรบ้างไหมสำหรับ กิจการไอ อย่างของพวกเราอย่างเงี้ยอยากให้เขาช่วยอะไรเราบ้างไหม
เออ คงไม่ <laughs> อย่าเลยดีกว่าให้แกจัดการไป
<laughs> ก็ทีมงานเขาช่วยตัวเองนะครับ
<laughs> ครับเพราะยังไงเราก็ต้องช่วยตัวเองกันอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ถึงว่าอายุประมาณนี้ด้วย
เออ เออ
นึกว่าวัยรุ่นโทรไปแซว
ตอนนี้ก็เลย ตอนนี้ไปถามอำเภอแล้วอำเภอเขาให้ไงเราก็เลย อันนี้เลย ก็ไปหาเขาก็ถามว่าเออ ก็ไม่รู้เขาเป็นผู้ใหญ่ก็เลยบอก เออพี่มีหน่วยไหนมีประมาณไหนมั่งเขาก็บอกว่ามีตั้งแต่เท่านั้นตู้ราคานี้ราคานี้ก็ถามว่าเออแล้วมียังไงอีกเขาบอกผมมียัน100อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปผมก็ถามว่าเออแล้วถ้าเกิดว่า ประมาณนี้จะได้สักเท่าไหร่
อืม
เขาก็เลยบอกก็เหมือนว่าเขาก็อาจจะไม่เชื่อใจด้วยแหละฟังดูน้ำเสียง
นี่เขาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ 47,000 จ่ายก่อนเลยยังไม่ได้
คือไม่ได้คุยอะไรกันเลยใช่ไหมจ่ายก่อนเลย
จ่ายตั้งแต่เมื่อวานจ่ายตั้งแต่เมื่อวานครับ
แน่นอน
ก็เห็นรถเราเห็นรถเราก็จ่ายเพราะว่าเรามีหน้าที่เพราะว่าเราจะต้อง เนี่ยผมบอกว่าเข้ามานะเขาต้องหน้าที่ของเขาคืออะไรเขาทำไปผมไม่ยุ่ง ผมมีหน้าที่คือว่าจ้างผมจ่ายเงินจบใช่ป่ะไม่ยุ่งกันไม่ต้องมารับผิดชอบจะมีข้อที่จะเรียกร้องเพิ่มเติมตรงค่าลูกน้องค่าอะไรเนี้ยค่าอาหารเนี้ยก็เหมือนว่าช่วยๆกันไปพอต้มน้ำต้มเนื้อแล้วก็ช่วยกันไปก็ตกลงกันได้ก็จบใช่ป่ะ มันก็ไม่มีอะไร
อาหารต้องมีให้เขาอยู่แล้วเรามาเป็นบ้าน
เราก็ใช่ปกติ
เราต้อนรับ
ผมจะต้องทำเลี้ยงอันนี้มันทำเลี้ยงไม่ได้
ไม่เลี้ยงไม่ได้ก็ว่ากันไปนะ
เพราะไม่งั้นทางอำเภอเขาก็จะไม่อนุโลมให้มาเพราะว่ามันจะเป็นการรวมคนเยอะๆอย่างเงี้ย
รวมตัวกันเยอะไปหน่อยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะ ไม่บอกคนด้วยแหละบอกแค่ไม่กี่คน ก็เลือกเอาอย่างนั้นเพราะเราตั้งใจทำให้เมียคือต้องการความดังอยากให้เขาได้ยินว่าเราทำให้
อันนี้ติดต่อของผู้ใหญ่เปียนี่นานหรือยังครับหรือว่า
ก็ พอรู้ว่าใกล้วันจะถึงวันกำหนดเนี่ยทำบุญเนี่ย
กี่วันนะครับ
ไม่กี่วันเลยพอเราคุยกันได้ว่า จะทำแล้วนะถึงละเลยไม่ถึง10 วันก็ติดต่อเลยไปอำเภอเขาบอกว่าได้ ก็ติดต่อเลยติดต่อก็คุยกับเขาก็เหมือนอย่างนี้ละการพูดคุยมัน ก็ยังช่วงนี้มันจะเป็นการน่าเลือเชื่อจริงป่ะ
ครับ
ก็เลย ก็ไม่เป็นไรพอดี ไอ้ คนเจ้าของครัวเขามาที่นี่ผมก็เลยไปติดต่อ
ครับ
เขาก็เลยมาที่นี่มาทำสัญญาพอดีเขารู้จักกันอีกเขาก็เลยโทรไปคราวนี้ก็เลยผมก็เลยบอกถ้ายังไม่มั่นใจผม วันจันทร์ให้มาดูพื้นที่แล้วก็มาเอามาจำไปมาทำมาจำไปก็ผมก็เลยทำก็มาดูว่าลงได้ผมก็ ทำมาจำก็จำ
มีกำหนดในเรื่องอุปกรณ์อะไรมั่งไหมฮะตอนที่ไปว่าจ้าง
ก็มีแต่ว่าเอามีชุดแค่ไหนเขาก็บอกชุดนี้ เขาบอกอ้าวได้พร้อมเครื่องปั่นเขาว่าก็เขาบอกมาผมก็ได้คือ ในใจก็มันก็แรงแต่เราไม่ได้นึกถึงตรงนั้นนะว่าเราทำให้คนที่เรารักว่างั้นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบเมื่อกี้เนี่ยสายยันเมื่อกี้เนี่ย ฟังทีไรน้ำตาผมไหลทุกทีแหละ
แสดงว่าชอบมาก
ไม่ใช่มันเหมือนเลย
เหมือนเลยใช่ไหม
เริ่มจากศูนย์เนี่ยเริ่มจากศูนย์เลย
อ๋อ ครับ
พอมาเริ่มมี พอได้กินบ้างอะ แบบนี้เลย
เนื้อเพลง
ขอบคุณครับ
น้องอันนี้จอกี่เมตรอะฮะ
ตอนนี้จอ6 เมตรครับแต่คราวนี้พื้นที่มันแคบ มันก็เลยต้องบีบ
ตอนแรกว่าจะตั้งไปกี่เมตรตอนแรกที่
ตอนแรกจะตั้งเป็นจอ8 เมตร คราวนี้มันไม่ได้
มาดูสถานที่แล้วมันไม่ได้
อะ
เราเอาลำโพงเป็นหลักก่อนใช่ไหมฮะ
เอาลำโพงเป็นหลัก จอที่หลัก
ก็เลยได้แค่6
ได้ครับผม
เป็นจอ6 เมตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับจอ6 เมตรนะครับ ตู้อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ96 ดอก โดนบังไปนิดนึง เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับวันนี้
แล้วมันจะเลือกโฟลเดอร์พอได้โฟลเดอร์แล้วก็จะกดเล่นอีกที